ทัวร์ศิลปวัฒนธรรมทั้งประเทศไทยเลยว่ามีอะไรบ้างครับอ่ามาพอดีสวัสดีครับยังไป ไปไปไปไหนเนี่ยเพื่อนผมอาชี อาชีเพื่อนผม
สวัสดีมาก
โอ้โห สบายดีไหม
สบายดี
เป็นไงมามายากไหมเมืองไทย
อ๋อไม่ยาก
มาไง
โลสำเภามา
มาเรือสำเภา
อ่า
อ่าแล้วมาลงที่ไหน
ก็มาต่อเครื่องบิน
อ่า
มาลงสุวรรณภูมิ
เป็นไง
เขาบอกว่าปีนี้สงกรานต์เมืองไทยสนุกมาก
ครับ
แต่เพียงหวังนิดนึง
ผิดหวังนิดนึง
เขาห้ามเล่นเป้
ครับ
ผมเตรียมเป้มาสองกูดัง
เอาเป้งมาด้วย
ไม่ได้เล่น
อ่า
แต่ว่ามาสมหวังนิดนึง
ทำไม
วัยรุ่นของไทย
ครับ
แต่งตัวใจถึงมาก
อ่า
ใส่กางเกงยีนขาสั้นแค่นี้
อืม
กางเกงในโผล่ถึงตาปวก ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยมีกางเกงในขายยาวขายแล้ว
กิ้งและกิ้งเขาเรียกไอ้
อะไรนะ
เนี่ยเอาทีเดียวพอ
พวกที่
ครับผมไปกินแถวปากใต้อ่ะเดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาดีขึ้นปกติเมืองไทยเล่นสงกรานต์กันเนี่ยสาวๆแซ่ๆเวลาไปเล่นสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยเขาปะแป้งแล้วก็ไม่ได้ปะแค่หน้าปะและลูกถึงหน้าอก
อ๋อแล้ว เอาปากพี่
มันทรมานวันนั้นผมให้ภรรยาผมเดินกอดอกตลอด
อ่า
ไอ้บ้าเป็นปากแล้วเสยขึ้น ก็เลยไม่เล่นแล้วห้ามเล่นเลย
เดี๋ยวเคยป่าอก
ครับ
ไอ้น้องรู้มากเลยเอาเข็มหมดยัดไว้ในยกส่วน
ครับ ครับเข็มหมุดยันไปยกทรง
อ่า แล้วก็ไปป่าอกเสียงกัน เลือดไหลซิบเลย ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเล่นอีก
วันนี้จะพามาดูศิลปะวัฒนธรรมของไทยขั้นแรกเลยรู้จักฉ่อยไหมวันนี้จะให้ดูเพลงฉ่อย
อาฉ่อยนี่สำคัญมาก
ครับ
สำคัญขนาดตองยังยอมเป็นลูกเสีย
อะไรนะ
อาตองนี่ยังยอมเป็นลูกเสียอาฉ่อย
อาต๋องยอมเป็นลูกศิษย์อาฉ่อยนั่นมันต๋องศิษย์ฉ่อย ไอ้นั่นมันสนุกเกอร์ฉ่อยหมายถึงว่าเพลงศิลปะพื้นบ้าน
อ๋อทำไมพื้นว่างไม่เอาปาเก้เอาเพลงมาทำทำไมอ่ะ
นี่ไงฮะเห็นไหมคนต่างชาติจะยังไม่ทราบศิลปะไทยเพลงพื้นบ้านหมายถึงว่ามีฉ่อยมีแซวมีเพลงเรือรู้จักแซวไหม
ไม่รู้จักรู้จักแต่อีแต๋ว อีแต๋วในเท้าแชร์ที่บ้าน
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจะได้เข้าใจเดี๋ยวมายืนอย่างนี้จะให้พบกับทีมงานเพลงฉ่อยของเราเลย
อยากรู้มากๆเลยนะ
เอาอยากดูมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้อ้าว
ไลน์
เดี๋ยวดู